ณโหราจารย์สยามไทยแลนด์สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเบอร์โทรศัพท์ตัวเลข 88 นะคะ ผู้ที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ตัวเลข 88 คุณเป็นคนที่ชอบสะสมเงินให้คนอื่นใช้ ใจคอกว้างขวาง ใครยอหน่อยควักจ่ายหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่หาได้เท่าไหร่ให้ครอบครัวหมด ด้านการงานเป็นคนที่ทุ่มเทให้งานเป็นอย่างมาก แต่ต้องระวังนะคะเรื่องทิฐิของตัวเอง เพราะหากเมื่อเกิดปัญหาในงานจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานได้ยาก บุคลิกอาจจะดูเป็นคนโผงผาง แต่ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือเสมอ ด้านความรักถึงจะเป็นคนมีทิฐิเยอะ แต่ก็แอบทุ่มเทให้คนรัก ถึงแม้จะไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่ แต่ก็ยังพยายามปรับตัวเพื่อให้เข้ากับคนรักให้ได้ เลข 88 เป็นเลขสำหรับผู้นำหรือผู้ที่มีเพื่อนฝูงแวดล้อมจำนวนมาก คุณเป็นคนใจกว้าง ชอบเที่ยว เฮฮา รักสบาย ชอบความบันเทิง เป็นคนมีเสน่ห์และทุ่มเทกับทุกอย่างอย่างที่สุด กล้าได้กล้าเสีย รู้เล่ห์เหลี่ยมกลโกง เท่าทันคน มักไปได้ดีกับธุรกิจหรืออาชีพที่เกี่ยวกับอบายมุข แต่ควรระวังความหูเบา เชื่อคนผิดๆ ต้องระวังอย่าใจร้อน ทำอะไรควรใช้สติอยู่เสมอ ไปได้ดีกับธุรกิจ เช่น บ่อนหวย หุ้น ผับ หรือสถานที่อาบอบนวดนะคะ หากอยู่ในวงการนี้ก็ต้องพึงประคับประคองตนเองให้มีสติ อย่าลุ่มหลงจนตกเป็นทาสของกิเลส หากมีเลขชุดนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์ แล้วทำงานที่เกี่ยวพันกับธุรกิจดังกล่าวก็เหมาะสมนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือไม่มีความจำเป็นอื่นใด ก็ควรเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเลข 88 เป็นเลขของพระราหู ซึ่งเลข 8 2 ตัวนะคะ เท่ากับว่าผู้ที่ใช้มีพระราหูเข้ามาเกี่ยวข้องถึง 2 ดวงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะยิ่งส่งผลให้ลุ่มหลงหรือหลงผิดได้ง่ายนะคะ หากท่านใดมีเลขนี้แล้วไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้คุณหลงผิด หรือกระทำการสิ่งใดที่จะสามารถนำไปสู่การผิดศีลธรรมได้เลยนะคะ หากท่านใดสงสัยเกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์นะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ทางใต้คลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนตอบให้นะคะ หรือท่านใดอยากคุยส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ อาจารย์จะเป็นคนตอบคำถามให้ทั้งหมดเลยนะคะ หรือถ้าหากอยากจะคุยเป็นการส่วนตัวทางโทรศัพท์นะคะ ก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0989516939 นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ